ครับอ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเรานะครับช่องช่างทางรถไฟนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับในส่วนของการทำงานของรถ อ่าตรวจรางร้าวนะครับ หรือว่ารถตรหนึ่งนะครับ ก็รถตรหนึ่งนะครับ จะมีหลักๆ จะมีหน้าที่ในการทำงานก็คือหนึ่งก็คือจะอ่า วัด อ่า ตัวรางสึกนะครับ หรือว่าตัว wear out ของรางนะครับสองก็คือจะเป็นวัดตัว wave stiffness หรือว่าความเป็นคลื่นของรางนะครับสามก็คือจะวัดตัว รอย defect ในรางนะครับ หรือโดยใช้ตัวอุลตราโซนิกนะครับ แล้วก็สี่ก็คือจะเป็นตัววัด motion หรือการแกว่งตัวของรถนะครับ แล้วก็ห้าก็คือวัด joint gap บริเวณหัวต่อของรางนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะพามาพบกับน้องอนันตสิทธิ์ยามีนะครับอ่าเดี๋ยวน้องก็จะเป็นนายตรวจกลนะครับ ประจำอยู่ที่รถนะครับ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูวิธีการทำงานของตัวรถนะครับโอเคครับ
รางร้าวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ของชุดเก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็จะมีวัด เกี่ยวกับ Rail Bottom Corrosion นะครับ ก็คือหน้าจอตัวตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว motion นะครับ แล้วก็มี Wetness Strengthness นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น wear out นะครับ ตัววัด รางสึกโปรไฟล์รางครับ แล้วก็วัด joint gap ได้นะครับ ส่วนจอตรงนี้ก็จะมองเห็นพวกชุดวัดด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ยู ที จะเป็นตัว B scan นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอตั้งค่าครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องขับนะครับ ก็คือ ฝั่งนี้ก็จะเป็น control นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เบรกนะครับ แล้วก็เลือกทิศทาง อันนี้ก็จะเป็น ส่วนห้องขับของพขลนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับอ่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นครับ
แล้วก็จะมีถ้าหน้าจอก็จะมีฟังก์ชัน อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าหน้าหลักนะครับ ก็จะมีพวก แจ้งเตือนลมต่างๆนะครับ รอบเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ parking brake อยู่อย่างเงี้ยครับ ส่วนหน้าต่อไปมันก็จะบอกรายละเอียดที่ลึกขึ้นนะครับ ความร้อน ของ ของน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็พวก manifold temp พวก torque ต่างๆนะครับ ส่วน หน้าถัดมาก็จะเป็นพวก ถ้าเครื่องยนต์มีมีปัญหามันก็จะเกิด alarm ขึ้นมาหน้าหน้าจอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวก interlock นะครับ เราสามารถคร่อมวงจรได้นะครับ ให้ให้สามารถรถมันขับเคลื่อนไปต่อได้ครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้จะเป็น รถไฟกึ่งรถบรรทุกนะครับ ก็จะสามารถเอาล้อยางของรถบรรทุกลงได้นะครับ เราก็จะมาปรับที่ตัวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวขึ้นลงนะครับ ก็จะมี Tractor up Tractor down Trailer up Trailer down ก็จะมาปรับชุดนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชุดวัดนะครับ ชุดวัดก็จะมี หลักๆก็จะมีตัว ยู จี นะครับ ยู จี ก็จะมีเป็น ตรงนี้นะก็จะเป็น wheel probe นะครับ ก็จะมีศูนย์องศา สี่สิบ องศา เจ็ดสิบ องศานะครับ จะอยู่ในลูก wheel probe ลูก wheel probe ก็จะมีน้ำ เขียวๆอยู่ด้านด้านในนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวตัวนี้ก็เป็น sliding probe ครับ sliding probe ก็จะมีหัวของ tandem นะครับ แล้วก็ศูนย์องศา ห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับ อยู่อยู่ในนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็น กล่องนะครับ กล่องก็จะตรวจได้ ก็จะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็มีเลเซอร์ มีตัวกล้องนะครับ ของ เอ่อ strength wetness นะครับ แล้วก็ joint gap แล้วก็พวก wear out นะครับ ก็จะมีเลเซอร์อยู่ด้านด้านล่างนี้นะครับ
ด้านล่างจะเป็นเลเซอร์
ใช่ครับ ส่วนถัดมาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอ่าน Data Depot นะครับ ก็เหมือน เป็นการ set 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 กิโลเมตรนะครับ ถ้ารถวิ่งผ่านไป เราก็จะติดไว้ที่ หัวหมอนนะครับ ถ้ารถวิ่งผ่านมันก็จะเซตติดกิโลอัตโนมัตินะครับ
อืม
หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ รถตรวจรางร้าวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นหัวรถบรรทุกนะครับ หัวรถบรรทุก แล้วก็สามารถวิ่งบนทางรถไฟได้นะครับ ก็เป็นรถกึ่งบรรทุกนะครับ รถตรวจรางร้าวก็จะใช้เป็น ไฮดรอลิกนะครับขับเคลื่อนนะครับ ก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไฮดรอลิกทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่เพลาอยู่ที่เพลาเนี้ยสองตัวครับ ก็ ข้างละหนึ่งตัวครับ แล้วก็จะมีตัวอยู่ที่เพลานี้นะครับ จะมีเพลานี้อีกสองตัวครับ ก็ ฝั่งฝั่งละตัวนะครับ แล้วรถคันนี้ก็จะพิเศษก็คือต้องใช้น้ำนะครับ เพื่อเป็นสื่อกลางในการตรวจรางร้าวนะครับ ก็จะใช้ถังถังน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ถังน้ำจะมีทั้งหมด สี่พัน ลิตรนะครับ การใช้น้ำก็ ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ลิตรนะครับ ต่อต่อต่อนาทีครับ ประมาณนี้ครับ